สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมคลิปแล้วก็ผู้ที่ กดติดตามผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี พระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายแล้วก็ เป็นพิมพ์กรุเก่านะครับ เป็น สมเด็จบางขุนพรหมที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่แห้งเก่าแล้วก็ ดูนวลตานะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญแบบนี้ เราก็ไม่ค่อยได้พบเห็นได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้มีความงดงามแล้วก็มีคราบกุบางๆนะครับ เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้แล้วก็ ยังมีเอกลักษณ์แล้วก็ความสวยงามที่ มีเสน่ห์มากๆนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ลักษณะของพิมพ์นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมจะมีขอบกระจกนะครับ ขอบกระจกแล้วก็องค์นี้ก็จะตัดเกินขอบกระจกนะครับ ขอบกระจกหรือขอบบังคับพิมพ์นะครับ องค์นี้ก็จะตัดเกินนะครับ ลักษณะของด้านหน้านะครับ จะมีคราบที่เป็นคราบกุแล้วก็ฟองเต้าหู้อยู่บางๆนะครับ พอสวยงามแล้วก็ ผมจะให้ดูเนื้อชัดๆดูใกล้ๆนะครับ เป็นเนื้อผ้าที่ยังมีความสมบูรณ์นะครับ มีความแห้งแล้วก็มีเอกลักษณ์สวยงามมากๆ นะครับ นี่นี่สวยงามแบบ แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆเป็นจุดๆจุดๆเลยนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ผมเก็บไว้ใน ในกรอบนะครับ ก็จะเป็น กรอบแบบว่าธรรมดานะครับ แล้วก็ จะมีเม็ดผดเม็ดน้ำนะครับ เม็ดน้ำใสๆเกิดจากองค์พระนะครับ แล้วก็ เกาะบริเวณอยู่พื้นผิวพระด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็แห้งซึมแห้งหายไปแล้วก็เกิด เกิดแบบนี้นะครับ หลายหลายหลายชั้นหลายรอบนะครับ ผมอ่าก็เอาวางไว้ปกตินะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงหยดน้ำเกิดขึ้นแล้วก็หายไปอยู่ บ่อยมากนะครับ แล้วก็จะทิ้งเอาเป็นเกล็ดขาวๆแห้งๆไว้บริเวณ ที่หยดน้ำเกาะนะครับ อันนี้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อแห้งๆนะครับ แล้วก็ลักษณะของหยดน้ำที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะทิ้งเป็น เอ่อ ละออง อ่า เหมือนเกล็ดนะครับ นะฮะ อยู่บริเวณผิวพระนะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ ที่แลเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาก็เกิดจากหยดน้ำนะครับ ที่เขาเกิดตัวขึ้นมาแล้วก็ ระเหยขึ้นมาแล้วก็แห้งหายไปนะครับ อันนี้ สังเกตดูนะครับ อันนี้นะครับที่ผิวที่เขาเกิดนะครับ เกิดหยดน้ำเกาะบริเวณผิวพระนะครับ ดูนะครับ เกิดเป็นคราบ คล้ายๆลาหรือเห็ดนะครับนะครับ เกาะที่บริเวณผิวนะครับ ดูชัดๆนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ผมก็ไม่อยากที่จะ จับพระให้เกิด ริ้วรอยหรือว่าความอันนี้ไปทำลายพื้นผิวนะครับ ธรรมชาติที่เขาเกิด อันนี้ครับผมเนี่ยให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับ พื้นผิวที่เขาเกิดของเขาเองนะครับ เกิดหยดน้ำละอองน้ำขึ้นมาชื้นขึ้นมาแล้วก็หายไป ทิ้งคราบเป็น ตะกันแข็งๆนะครับ เป็นตะกันแข็งๆเป็นเกล็ดแข็งๆงอกออกมาจากเนื้อองค์พระนะครับ อันนี้เกิดขึ้นหลายรอบนะครับ ผมก็ไม่อยากมา สัมผัสให้พื้นผิวของพระเสียหายหรืออะไรนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแกะออกมาทำคลิปนะครับ แกะออกมาจากกรอบ ลักษณะของ ผิวพระนะครับ ก็แห้งมากนะครับ แล้วก็มีคราบ ที่เกิดแบบนี้นะครับ เกิดเป็นบุญตานะครับ ที่ได้เห็น เนื้อท่านเกิดมาแล้วก็ เป็นฝุ่นเป็นฝ้าอยู่บริเวณนี้นะครับ งอกขึ้นมานะครับ สูงจากพื้นผิวเห็นได้ชัดเลยนะครับ แม้จะเก็บอยู่ในกรอบนะครับ แม้จะเก็บอยู่ในกรอบ นะครับ ผมผมให้ดูชัดๆนะครับ ดูเป็นแสงเงาชัดๆนะครับ เอ่อขออภัยนะครับ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะจับบริเวณขอบพระนะครับ ผมจะจับบริเวณขอบพระ แล้วก็จะไม่สัมผัสบริเวณหน้าพระนะครับ แล้วก็บริเวณที่มีการงอกการย้อยของเนื้อที่เกิดขึ้นมานะครับ เนื้อที่เกิดขึ้นมานะครับเนี่ยครับเขาเกิดขึ้นมา แล้วก็อยู่แบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากหยดน้ำนะครับ หยดน้ำใสๆที่เขาเกิดเป็นผึก เอ่อเป็นหยดน้ำออกมาเกาะบริเวณพื้นผิวนะครับ เมื่อหยดน้ำแห้งไปแล้วนะครับ พื้นผิวเขาก็จะทิ้งสะเก็ดไว้นะครับ สูงๆต่ำๆนะครับ ที่ได้เห็นนะครับ เกิดขึ้นนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นความชื้นที่มีอยู่ หรือว่าในอากาศนะครับ เขาเกิดของเขาเองนะครับ แล้วเขาก็หายแห้งหายไปเองนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของ ของพระแท้นะครับ พระแท้ แล้วก็มีให้เห็นแบบ แบบนี้นะครับ ในองค์ที่เกิดเป็นพระแท้เท่านั้นนะครับ เป็นพระแท้เท่านั้น พระนี้ผมยังไม่ได้เอาไปคล้องนะครับ บูชามาอยู่ในกรอบแบบนี้ ผมก็ เคยเอามาส่องทั้งกรอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้แกะออกจากกรอบ วันนี้ผมแกะออกมาจากกรอบนะครับ เพื่อจะมาทำคลิปแล้วก็ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูได้เห็นสดๆ ได้เห็น ถึงการเปลี่ยนแปลงของพระนะครับ นี่นะครับ เป็นมวลสารที่เกิดขึ้นมาเองนะครับ ตามหลักของธรรมชาติของเขานะครับ แล้วก็อยู่แบบนี้นะครับ พระสมเด็จเขาถึงบอกว่าเราไม่ควรที่จะเอามือไปสัมผัสมากนะครับ แล้วก็ไม่ควรเอามาถูตามหน้าตามตานะครับ เพราะว่าของเขาเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ มวลสารของเขางอกขึ้นมาเรื่อยๆ ตามวันและเวลานะครับ อันนี้ก็ เก็บมานานนะครับ เก็บมานาน ครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น หลังเรียบนะครับ หลังเรียบ แล้วก็ปรากฏเป็น เอ่อ คราบสีน้ำตาลนะครับ คราบสีน้ำตาล ครับ คราบสีน้ำตาลเป็นคราบที่ เอ่อ เกิดมาแต่นานนมแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะเกิดมาอย่างนี้ได้นะครับ มันก็ผ่านกาลเวลามานานนะครับ ผ่านกาลเวลามานาน ครับ เป็นคราบที่เกิดตามธรรมชาติของเขานะครับ ผมเอียงให้ดูตามมุมองศาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเขาเกิดขึ้นเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ กี่ปีกี่เดือนครั้งเขาถึงจะมีมาขนาดนี้นะครับ ครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ พื้นผิวที่เขาเกิดแล้ว แล้วก็มีความสวยงามของการงอกออกของเนื้อผ้านะครับ เราก็ได้มาสัมผัสรบกวนเขาก็ทำให้เขา เอ่อ ปฏิกิริยาของเขา เขาก็เกิดของเขาอย่างนี้ครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เขาก็เกิดของเขาอย่างนี้เรื่อยๆ นี่เป็นความสวยงามและเป็นธรรมชาติที่น่าจับตานะครับ ที่น่าสะสมแล้วก็องค์นี้ผมก็ได้นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ผมเคยถ่ายรูปด้านนอกนะครับ ตอนที่เกิดหยดน้ำแล้วก็ ไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับ หยดน้ำเขาก็แห้งหายไปแล้วก็เกิดมาใหม่แล้วก็แห้งหายไปอยู่เช่นนี้หลายรอบแล้วครับ วันนี้ผมแกะออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับ นี่ครับ สมเด็จที่สร้างมาจากวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาก็จะอยู่กับ ของธรรมชาติของเขาแบบนี้ครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมได้แนะนำสมเด็จ องค์นี้มาให้เพื่อนนะครับ ได้รับชมแล้วก็ ศึกษาดูเนื้อของพระนะครับ ที่เราได้ เอ่อ เห็นในวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่า โทรศัพท์ผมไม่รู้ว่า มันไปกดล้างเครื่องยังไงนะครับ ผมก็เลยคลิปผมที่ทำ YouTube อ่ะมันก็หายไปหมดเลย แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเริ่มมาทำคลิปใหม่ในอีเมลใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมทำมา ก็ยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับ สวัสดีครับ